ไฟมาแล้ว
เด็กๆ จะได้ขึ้นรถไฟแล้ว เฟิร์สตื่นเต้นมากเลย ได้ขึ้นรถไฟแล้ว ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นเลย ไอ้สองตัวนี่
นี่คือเสียดาย นี่คือเสียดาย
สองตัวนี่ เออ นู่นรถมาแล้วนู่น
แบบชั่วบิดเบ้อ แบบชั่วบิดครั้งเต้เราจอดท่านซึมเดอตู
รถมาแล้ว ไหนตื่นเต้นเลย นู่นรถมาแล้ว
คันนี้แหละที่เราขึ้น
เออ มาแล้ว มาแล้ว เตโต
ไป
ไป
โปรดทราบนะครับ ที่นี่สถานีรถไฟบุรีรัมย์ ที่นี่สถานีรถไฟบุรีรัมย์ หากผู้โดยสารมีความประสงค์ลงที่สถานีรถไฟบุรีรัมย์นะครับ ก่อนลงจากขบวนรถตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงให้ครบถ้วนถูกต้องด้วยครับ แต่รถจอดเทียบชานชาลาที่ 1 เป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาครับ ขบวนที่ 419 รับส่งผู้โดยสารตลอดปลายทางสถานีอุบลราชธานี มีผู้โดยสารและนำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นจอดที่หน้าขบวนรถท่านเรียบร้อยครับ
ขึ้นไป ขึ้นไป
ขึ้นเร็วๆ
เดินไปข้างหลังนู่น หมูนั่งอะไรตรงนี้ อู้